สวัสดีครับท่านทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Warframe และอยู่กับผมลุงแมวอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่ง Warframe ที่ผมจะมาทำการรีวิวสกิลและแนะนำวิธีการ build mod ในวันนี้นั้น เธอได้รับการขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งพิษ ผู้ที่มีขนาดหน่มน้มสะบะลึ่มหึ่มที่สุดในเกมรองจากเดโลตัสแค่เพียงคนเดียวเท่านั้น และจะเป็นใครที่ไหนไปไม่ได้นอกจากเจ Saryn ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งสกิลของเธอนั้นจะโหดสลัดสักแค่ไหนเนี่ย เชิญรับชมกันได้เลยครับผม สกิลทั้งหมดของ Saryn จะเป็นการใช้พิษหลากหลายชนิดในการสังหารศัตรูซึ่งได้แก่ สกิล Passive Potency จะส่งผลให้ Saryn สามารถสร้างสถานะผิดปกติทุกชนิดให้แก่ศัตรูได้นานขึ้น 25% จากระยะเวลาปกติ สกิลที่ 1 Spore เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Saryn จะทำการสร้างสปอร์จำนวนหนึ่งใส่ศัตรูเป้าหมายที่อยู่ด้านหน้าของเธอ โดยสปอร์แต่ละลูกจะสร้างความเสียหายธาตุ viral จำนวนหนึ่งต่อวินาที ให้แก่ศัตรูที่เป็นเป้าหมายในช่วงระยะเวลาหนึ่ง และหากสปอร์เกิดการระเบิดขึ้นจากการโจมตีใดๆก็ตาม ก็จะสร้างความเสียหายธาตุ viral จำนวนหนึ่งต่อวินาที ให้แก่ศัตรูทุกๆตัวที่อยู่ในระยะรัศมีของการระเบิด และทำให้ศัตรูติดสถานะ viral 100%ซึ่งจะส่งผลทำให้ค่าพลังชีวิตสูงสุดของศัตรูลดลงทันที 50%ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง นอกจากนี้หากสปอร์เกิดการระเบิดด้วยสถานะ toxin ก็จะส่งผลให้ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในรัศมีของการระเบิด ติดทั้งสถานะ viral และ toxin 100%ในช่วงระยะเวลาหนึ่งทันที ซึ่งสถานะ toxin จะส่งผลทำให้ค่า HP ของศัตรูลดลงเรื่อยๆทุกวินาที โดยที่ความเสียหายดังกล่าว จะเจาะทะลุผ่านทั้งค่า Armor และค่า Shield โดยที่ค่า Power Strength จะส่งผลต่อความรุนแรงของสกิล ค่า Power Range จะส่งผลต่อระยะทางในการร่ายสกิล และระยะรัศมีในการระเบิดของสกิล และค่า Power Duration จะส่งผลต่อระยะเวลาในการสร้างความเสียหายธาตุ viral ต่อวินาที ของเป้าหมายแรกที่โดนสกิลเข้าไป สกิลที่ 2 Molt เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Saryn จะทำการลอกคราบสร้างร่างโคลนขึ้นมาในบริเวณที่ยืนอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง และลบสถานะผิดปกติทุกประเภทออกจากตัวเธอทันที โดยที่ร่างโคลนจะมีพลังชีวิตและ shield จำนวนหนึ่ง ซึ่งถ้าหากร่างโคลนดังกล่าวถูกทำลายลง หรือหมดระยะเวลาลง ก็จะเกิดการระเบิดขึ้น และสร้างความเสียหายธาตุ toxin จำนวนหนึ่ง ให้แก่ศัตรูที่อยู่ในระยะรัศมีของการระเบิด และทำให้ติดสถานะ toxin 100%ทันที นอกจากนี้เรายังสามารถร่ายสกิลสปอร์ใส่ร่างโคลนได้อีกด้วย แต่จะไม่สร้างความเสียหายใดๆแก่ร่างโคลน และจะใช้ Energy ในการร่ายสกิลน้อยลงกว่าปกติ 20% และเมื่อร่างโคลนเกิดการระเบิดขึ้น ก็จะทำให้สปอร์ระเบิดตามไปด้วยเช่นกัน และสร้างความเสียหายเช่นเดียวกันกับที่ได้อธิบายไว้ข้างต้นในส่วนของสกิลสปอร์ โดยที่ค่า Power Strength จะส่งผลต่อพลังชีวิตสูงสุด และความรุนแรงในการระเบิดของร่างโคลน ค่า Power Range จะส่งผลต่อระยะรัศมีในการระเบิดของร่างโคลน และค่า Power Duration จะส่งผลต่อระยะเวลาในการคงอยู่ของร่างโคลน สกิลที่ 3 Toxic Lash เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Saryn จะทำการเคลือบอาวุธระยะประชิดด้วยพิษร้ายแรง ซึ่งจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีธาตุ toxin จำนวนหนึ่งให้แก่อาวุธระยะประชิดในช่วงระยะเวลาหนึ่ง และเมื่อทำการโจมตีใส่ศัตรูด้วยอาวุธดังกล่าว ก็จะส่งผลให้ศัตรูติดสถานะ toxin 100% ในทันที นอกจากนี้สกิลดังกล่าวยังช่วยให้เราสามารถเพิ่มอัตราการบล็อกความเสียหายจำนวนหนึ่ง จากการโจมตีระยะประชิดทุกชนิดได้ ในขณะที่เรากำลังเข้าสู่โหมดอาวุธระยะประชิด และทำการบล็อกอยู่ และถ้าหากเราทำการโจมตีใส่ศัตรูที่มีผลของสปอร์ติดอยู่ ด้วยอาวุธระยะประชิดที่ถูกเคลือบด้วยพิษจากสกิล จะทำให้สปอร์เกิดการระเบิดขึ้น และกระจายสถานะ viral และ toxin ไปยังศัตรูรอบๆทั้งหมดที่อยู่ในระยะรัศมีของสกิล 100% ทันที และ Saryn จะได้รับค่า Energy คืน 2 หน่วย ต่อศัตรู 1 ตัวที่โดนการระเบิดของสกิลดังกล่าวเข้าไป โดยที่ค่า Power Strength จะส่งผลต่อความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตี และการบล็อกของสกิล และค่า Power Duration จะส่งผลต่อระยะเวลาในการคงอยู่ของ buff จากสกิล สกิลที่ 4 Miasma เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Saryn จะทำการระเบิดหมอกพิษในพื้นที่รัศมีรอบๆตัวของเธอ โดยจะสร้างความเสียหายธาตุ corrosive จำนวนหนึ่งต่อวินาที ให้แก่ศัตรูทุกตัวที่อยู่ภายในขอบเขตของระยะสกิลในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งถ้าหากศัตรูที่โดนสกิล Miasma เข้าไป ติดสถานะ viral หรือ toxin อยู่อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็จะเพิ่มความเสียหายกับสกิล Miasma ทันที 100%และถ้าหากศัตรูตัวดังกล่าว ติดทั้งสถานะ viral และ toxin อยู่พร้อมๆกัน ก็จะส่งผลให้ค่าความเสียหายของสกิล Miasma เพิ่มขึ้นทวีคูณเป็น 200%ได้อีกด้วยเช่นกัน และนอกจากนี้หากมีร่างโคลนของ Saryn อยู่ภายในระยะรัศมีของสกิล Miasma ในขณะที่เรากำลังใช้สกิลดังกล่าว จะส่งผลให้ร่างโคลนดังกล่าว เกิดการระเบิดขึ้น และสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้แก่สกิล Miasma อีกจำนวนหนึ่งด้วย โดยที่ค่า Power Strength จะส่งผลต่อความรุนแรงของสกิล ค่า Power Range จะส่งผลต่อระยะรัศมีความกว้างของสกิล และค่า Power Duration จะส่งผลต่อระยะเวลาในการสร้างความเสียหายต่อวินาทีของสกิล โอเคครับ แล้วก็มาอยู่กันในส่วนของวิธีการ build mod ของ Saryn นะครับว่ามีวิธีการ build อย่างไรบ้าง ซึ่งสายที่ผมจะมานำเสนอให้กับทุกคนได้เห็นเนี่ย เป็นสายที่จะเน้นการใช้งานของสกิล Miasma ของ Saryn เป็นหลักนะครับผม ซึ่งการที่เราจะรีดความเสียหายของสกิล Miasma ให้ได้สูงสุดเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการ combo สกิลนะครับ ซึ่งวิธีการ combo ของผมมีดังนี้ครับผม เริ่มจากการสร้างร่างปลอมของ Saryn ขึ้นมานะครับด้วยสกิลโมนะครับ กด 2 เข้าไปปุ๊บ พอได้ร่างปลอมมาเราก็จะใช้สกิลสปอร์นะครับสกิล1ใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นใช้อาวุธอะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนหรือว่าอาวุธระยะประชิดนะครับโจมตีใส่สปอร์ก็จะเกิดการระเบิดขึ้นแล้วก็กระจายความเสียหายธาตุ viral นะครับให้แก่ศัตรู จากนั้นก็กด skill 2อีกทีนะครับ skill Molt ก็จะทำการระเบิดร่างปลอมนะครับ แล้วก็จะกระจาย ธาตุพิษนะครับ ไปยังศัตรูรอบๆนะครับ จากนั้นให้กดใช้ skill Miasma ได้ทันทีนะครับผม ซึ่งมันจะเข้าหลักการของการ boost skill boost ความเสียหายของ skill นะครับ จากการที่ศัตรูติด ธาตุ toxin ครับอยู่ติดสถานะ toxin อยู่แล้วก็ติดสถานะ viral viral ที่สำคัญมากครับ เพราะว่านอกจากจะทำให้ความแรงของ skill Miasma แรงขึ้นแล้วเนี่ย ยังทำให้ศัตรูเลือดลดเป็นครึ่งหนึ่งด้วยนะครับผม ซึ่งเป็นการตัดเลือดของศัตรู ไปทันที 50%นะครับ แล้วก็มีการที่มีร่างปลอมนะครับของ Saryn อยู่ในระยะของ skill นะครับทำให้ความแรงที่ผมทำได้เนี่ยสูงจากเดิมขึ้นไปถึง 4 เท่าด้วยกันนะครับผม ซึ่งวิธีการ build mod ของผมมีดังนี้ครับ เริ่มจากใบแรกนะครับ ผมใส่เป็น mod Corrosive Projection นะครับในช่องออร่าเพื่อลดเกราะของศัตรูลง 30%ต่อมาก็มาเพิ่มที่ Power Range ก่อนนะครับ ให้ได้ระยะที่เราสามารถหวังผลได้นะครับ โดยการใส่ mod Overextended นะครับกับ Stretch นะครับเข้าไป จะทำให้ ค่า Power Range ของผมอยู่ที่ 235%นะครับทำให้ระยะของ skill ต่างๆเนี่ยสามารถหวังผลได้อยู่ที่ประมาณ 30 กว่าเมตรนะครับ โดยปกติทั่วไป แล้วก็ต่อมาก็ขาดไม่ได้เลยก็คือ mod ที่เพิ่ม Power Strength นะครับทำให้ skill แรงขึ้นด้วยการใส่ Intensify แล้วก็ Transcend Fortitude แล้วก็ Power Drift นะครับที่ช่อง Extra Mod นะครับทำให้ค่า Power Strength ผมขึ้นมาเป็น 140%ต่อมาก็คือต้องเพิ่ม Power Efficiency นะครับจากการใส่ Fleeting Expertise Rank 4 กับ Streamline Rank 4 นะครับทำให้ Efficiency ผมขึ้นมาเป็น 175%นะครับทำให้เราสามารถที่จะ spam skill ได้นะครับในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อมาที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ duration นะครับจำเป็นเหมือนกันนะครับเพราะว่า skill ที่1นะครับ skill Spore กับ skill ที่4 skill Miasma เนี่ยต้องใช้ค่า power duration ด้วยครับในการที่จะทำ damage over time ให้นานขึ้นนะครับผมและใบสุดท้ายนะครับผมเลือกใช้เป็น redirection นะครับเพื่อเพิ่มค่าเกราะนะครับให้ถึกขึ้นนิดนึงนะครับผมหรือว่าใครจะเปลี่ยนเป็นใบอื่นก็ได้ แต่ว่าผมสไตล์ผมก็อย่างที่เห็นกันเนาะในวิวที่ผ่านๆมาก็คือจะต้องมี mod ที่เสริมให้เราเกราะเพิ่ม หรือว่าทำให้เราเลือดเพิ่มไว้สักหน่อยนะครับ จะได้ไม่ตายง่ายๆ ซึ่ง build ของ Saryn ดังกล่าวเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะชอบเอาไปลงพวกด่านที่ศัตรูวิ่งเข้ามาหาเราทีละจำนวนมากๆนะครับ อย่างเช่น Mobile Defense หรือว่า Defense นะครับผม แต่ข้อเสียของมันก็คือเวลาเราจะทำ combo เนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างจะนานอยู่พอสมควรนะครับ ประมาณ 3-4 วิเลย แล้วก็กิน Energy อย่างน้อยนะครับ ก็ครั้งละ 50 หน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นจึงต้องพก Trinity ไปด้วยนะครับ อย่างน้อย 1 ตัว แต่ถ้าเกิดจะเน้นใช้งานจริงเนี่ยผมคิดว่าเอา Warframe ตัวอื่นไปน่าจะดีกว่านะครับผม เพราะว่าตัวนี้มันก็อย่างที่บอกไปนะครับผมข้อเสียของมัน แต่ว่า FC ของ Saryn นะครับก็อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะครับ เพราะว่า build ดังกล่าวเนี่ยผมเอาไปใช้เล่นในด่านเก็บเรียกสุดฮิตนั่นก็คือ Drago ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับผม โดยเอาไปแค่ตัวเดียวเนี่ยแหละ ไม่ต้องพึ่งตัวอื่นๆเลย แต่ว่าก็ควรจะมีคนอื่นในตี้นะให้ไปช่วยกันยึดเสาหรือว่าทำการโจมตีใส่ศัตรูที่มันถึกๆนะครับ ส่วนเราก็แค่ไปอยู่กลาง map นะครับ แล้วก็ไปทำการปลูกเห็ดนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าปลูกเห็ดเคี้ยอะไรวะลุงแมว อย่าเพิ่งหัวร้อนนะครับผมเขาเรียกกันว่าสายปลูกเห็ดจริงๆ เพราะว่าเราแค่ไปยืนใช้ skill โมนะครับ เพื่อทำการลอกคราบทิ้งไว้นะครับ แล้วก็อัด skill สปอร์สลับกับโจมตีใส่ร่างโคลนตัวดังกล่าวไปเรื่อยนะครับผม ก็จะทำให้เกิดความเสียหายธาตุไวรัลเนี่ยต่อวินาทีกระจายไปยังศัตรูรอบๆนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะไวรัล 100%ทุกตัว ซึ่งจะทำให้เลือดลดลงไปทันทีนะครับ 50%แล้วเราก็แค่รอดูมันตายลงนะครับผม ซึ่งเฉลี่ยต่อรอบแล้วเนี่ยผมจะสามารถฆ่าได้ประมาณ 400 นะครับ ไปจนถึง 800 ตัวเลยทีเดียว โดยไม่ต้องพึ่ง Trinity นะครับ ไม่ต้องพึ่งให้เขามาคอย EV ให้เลย และแค่มีถัง Energy นะครับ หรือว่ามีโฟกัสของฝั่งเซโนริกนะครับ ก็สบายแล้ว แล้วก็ trick อย่างหนึ่งครับที่ผมจะแนะนำนะครับ ที่ควรจะทำก็คือควรจะพกปืนที่ทำ damage ต่อวินาทีไปด้วย ซึ่งจะได้เราไม่ต้องมาเสียเวลาเล็งนะครับ เล็งยิงสปอร์ให้มันระเบิดให้มันรู้สึกเมื่อยหรือว่ารำคาญนะครับ โดยปืนที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็มี 2 ปืนก็คือ ปืนที่ชื่อว่าโทริตนะครับ กับปืนที่ชื่อว่าซิมูเลอร์นะครับ ซึ่งก็เลือกเอาได้ตามความชอบเลยครับ ส่วนตัวผมเนี่ยชอบซิมูเลอร์แต่ว่าเป็นเวอร์ชันไซส์น้อยมากกว่า เพราะว่าบางทีเวลาเพื่อนของเราเนี่ยมันฆ่าศัตรูได้เนี่ย EXP ก็จะมาเข้าปืนแล้วก็พอเก็บ ปืนเก็บชาร์จได้ในระดับหนึ่งก็จะระเบิดนะครับ แล้วก็เพิ่ม energy ให้เราด้วยสบายเลย energy ขึ้นเรื่อยๆ และนอกจากนั้นเนี่ยสายปลูกเห็ดเนี่ยยังสามารถเอาไปลงพวกด่านประเภท Defense หรือว่า Mobile Defense นะครับที่ศัตรูเลเวลไม่เกิน 30 ได้อย่างชิวๆเลยครับผม โอเคครับ ก็จบลงไปเรียบร้อยนะครับกับการรีวิวสกิลและแนะนำวิธีการ build mod ของ j s e r i n ของเรา คิดว่าทุกท่านที่ได้รับชมคลิปไปนะครับ น่าจะได้ความรู้ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ลองเอาไปปรับแต่งใช้ดูนะครับ ตามความชอบได้เลย ที่ผมบิวให้ดูนั้นเนี่ยก็เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบิวของแต่ละคนนะครับก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของแต่ละคนด้วยเช่นกันนะครับผมไม่มีบิวไหนที่ดีที่สุดหรือว่ากากที่สุดนะครับ มีแต่ว่าบิวแล้วเนี่ยไปยืนโชว์โง่ AFK อยู่ในด่าน แบบนี้สมควรนะครับโดนส้วนเตียนนะครับอย่างแรงเลย และในวันนี้นะครับก็หมดเวลาลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรนั้นเนี่ยอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ Tenno ทุกท่าน Adios.